สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีตุลประจำวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมของชาวตุลนะคะ ใครที่วางแผนโครงการหรือว่าวาดฝันอนาคตไว้นะคะ อาจจะมีเหตุให้ล่าช้าหรือว่าสะดุดติดขัดไม่เป็นไปตามที่ฝันนะคะ เรื่องของการทำงานใครที่ตกงานอยู่อาจจะต้องใช้เวลาเพื่อหางานอีกสักพักนะคะ ใครที่มีกิจการค้าขายลงทุนช่วงนี้ต้องใช้ความอึดอดทนพยายามเป็นพิเศษนะคะ ไม่เหมาะที่จะลงทุนเพิ่มเติมหรือว่าลงทุนใหญ่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีการศึกษาข้อมูลมีความมั่นใจนะคะ เป็นสิ่งที่คุณรักจริงๆแล้วค่อยลงทุนอีกครั้งนะคะ ก็จะได้ประสบความสำเร็จดีกว่าที่จะใช้จ่ายออกไปแล้วก็ขาดทุนนะคะ ส่วนบางรายนะคะที่ไม่ไหวจริงๆอาจจะต้องมีการยุบหรือเลิกกิจการได้ในสัปดาห์นี้นะคะ ช่วงนี้ถือว่ามีอุปสรรคเข้ามาพิสูจน์ใจชาวตุลค่อนข้างมากนะคะ ใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหารวมทั้งใช้ความทรหดอดทนนะคะ ก็จะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นะคะ อย่าเพิ่งท้อไปก่อนนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ อาจจะมีเรื่องให้กังวล บางรายอาจจะมีเรื่องของเงินตึงมือนะคะ เงินขาดมือหมุนเงินไม่ทันนะคะ หรืออาจจะมีเหตุให้บังเอิญต้องใช้จ่ายออกไป ช่วงนี้ก็เลยจะไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินด้วยนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะไม่ได้คืนนะคะ เรื่องของสุขภาพระวังอาการเจ็บป่วยกำเริบนะคะ จากความเครียดนะคะ หรือการพักผ่อนไม่เพียงพอต่างๆนะคะ ก็ขอให้ชาวตุลเก็บเงินไว้สำหรับเรื่องของสุขภาพเผื่อไว้ด้วยนะคะ คนโสดนะคะ ใครที่ยังโสดอยู่นะคะ สัปดาห์นี้ก็ถือว่ายังทรงๆนะคะ ไม่หวือหวาจะให้เวลากับตัวเองมากขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้นจะดีกว่านะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้ห่างกันเพราะเรื่องงานนะคะ หรือว่าจะต้องมีการดูแลครอบครัวนะคะ จะมีการแยกย้ายห่างกันในช่วงระยะนี้ก่อนนะคะ ก็ภาพรวมนะคะ ก็ขอให้ชาวตุลอดทนนะคะ ค่อยๆฟันฝ่าอุปสรรคในสัปดาห์นี้ไปได้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ